อะไร
ต่อที่แรกมันต้องหลุด
เออ เป็นไรวะ มาจ้ะ เสื้อยืดสาวอวบคุณพี่ ส่งฟรีไปเลย ใครอยากได้ส่งฟรีมา โอ้ยฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ สวัสดีค่ะ โอ้เนาะ สวรรค์สร้าง พระไม่ลงโทษแล้ว เสื้อยืดสาวอวบป้ายซิมบ้าจ้ะพี่จ๋า หน้าร้อนอย่างนี้พี่ จริงๆกะจะเลิกแล้วแหละ แต่แบบร้อนมากเลย เอาเสื้อยืดมาให้ลูกค้าขายก่อน
จะยืดผ้าเย็นๆผ้าบางๆนะจ๊ะ
น่าจะขายดี แฟชั่นสาวอวบ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อืม ผ้านิ่มๆบางๆเย็นๆใส่
สองพันเก้าจ้า
สบายๆ
สวยๆ
เบอร์หนึ่งด้วยนะเธอ
เออสิ
เนี่ยเสื้อยืดผ้านิ่มๆเนี่ย
เบอร์สองไม่ขายหรอก ตกตัวไม่กี่บาทเองพี่
ใช่พี่ขายดีนะ
สองร้อยแปดสิบตัวบวกลบนะคะลูกนี้
เนี่ย
โอนาวีจ้า
เออ
หรือมาเลยอะไรวันนี้เราจะรีบทำเวลากัน อยากว่ายน้ำจังเลยอ่ะ
ต้นทุน สิบกว่าบาทเองอะ
เนาะ ลองหาให้ลูกค้าดูก่อน อุ้ยเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวท่านพ่อท่านแม่รู้
ท่านพ่อท่านแม่ทำโทษเลยนะ
ใช่ ต้นทุนสิบบาทลูกค้า ใครรับรีวิวส่งฟรีดูลายดอกสิ
ลูกค้าอันดับแรกเลยนะคือได้ผ้าสะอาด สีสดเลยนะ
อันดับที่สองอะ
อันดับที่สองก็คือได้ผ้าบางผ้านิ่ม ใส่สบายขายง่ายหน้าร้อน
อุ้ยได้ครบ
ใช่ เออ สวยขนาดนี้ไม่เอาไปขายกันล่ะคุณพี่ร้อนๆแบบเนี้ย เออใส่แล้วขับผิวใช่ปะ
อืม
หน้าร้อนเราก็ต้องขายงานแบบนี้แหละพี่ หน้าหนาวพี่ก็ค่อยมาเอาเสื้อกันหนาวกัน
อืม
เรามีไง
เฮ้ย
ขายไง
แต่อะไรรู้ไหม
มีทุกอย่าง
แปลกนะแต่เราอ่ะก็ยังขายเสื้อสเวตเตอร์ฮูดได้เนาะ
เออลูกค้าก็ยังสั่งนะพี่สเวตเตอร์ฮูดลูกค้าก็สั่ง
สวัสดีค่ะพี่อังคณาจ๋า
เนี่ยน่ารักแม้งานตัด แพลลูกนี้ F มานะส่งฟรี
ส่งให้ฟรีนะคะคุณพี่
ซี เอฟ ซี เอฟ
ไซส์ประมาณไหนคะใหญ่เยอะไหมมีเสื้อชั้นในไหมเสื้อชั้นในมาแล้วนะ
เนี่ย ชั้นในมา
เสื้อใน ยูเอส
รอบนี้
เอ จ้ามาแล้วจ้าเมื่อวาน รุ่นนี้สาวอวบไซส์ประมาณ L ถึงประมาณ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ได้เลยจ้ะ
ไซส์ดี
ไซส์ไม่โอเวอร์อะ
ไซส์กำลังดี
แล้วเยอะนะสองร้อยแปดสิบตัวบวกลบเลยเนี่ย
โอ้โห
งานเกรด A เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนิดค่ะ
ลูกค้าได้จำนวนเยอะนะ แล้วเสื้อยืดแบบเนี้ยขายได้ตลอดอยู่แล้วแต่ขายดีหน่อยช่วงนี้เพราะหน้าร้อนนั่นแหละ
ช่วงนี้ขายดีจริง เกรดเกรดถูกไม่ได้เอามาขายเลยนะพี่เอ้ยเอาแต่เกรด A มาขาย
ก็มันราคามันก็ไม่ได้แพงไงรุ่นเนี้ยเออเราก็ขายไปเลย
อืมต้นทุนมันแค่สิบบาทเองไงเฉลี่ยแล้วแล้วลูกค้าได้เกรด
อืม
A ขายได้ทั้งลูกเนี้ยแล้วใครสองพันเก้าคุณพี่
ดูสิ ผ้านิ่มมากเลย
ลูกนี้สองพันเก้านะคะใครรับรีวิวใครส่งให้ฟรีด้วยจ้ะสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะอุ๊ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยบาทค่ะสองพันเก้าร้อยบาทค่ะพี่พี่อังคณาค่ะ พี่ณัฐการสองพันเก้าจ้าสุภัตตาสองพันเก้าจ้า
เอาเลยพี่เร็วๆเลย
ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีด้วยนะคะต้นทุนประมาณสิบบาทเองไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเฉพาะกระสอบรีวิว
เหลือไม่เยอะแล้วนะ
แต่กระสอบใหม่จ่ายค่าส่งเองนะคะ หน้าร้อนนะขายดีพี่โอ้โห ตับเกือบระเบิดอะเมื่อกี้ เกือบผิดไปกระดังโน้นมาชั้นใน แปดพันห้าร้อย จ้า
โอ้ดูดิมันเป็นเสื้อยืดแบบ ใส่ได้ทุกวันเออ แล้วของผู้หญิงนะพี่ หายากไม่ค่อยมี
แล้วราคาถูกมากเลยเนาะ
อืม ไม่ค่อยมีบริษัทไหนทำเท่าไหร่อ่ะแบบมีแค่ไม่กี่บริษัท
ใช่จ้า อุ้ยตอนนั้นเราเอามากี่บริษัทอะแต่ว่ามันไม่ปังไงเราก็เลยเลิกลบคลิปเลยอาย
โอ้ไม่สวย <laughs>
ทอมมี่โอ้น่ารักจังเลยค่ะ
อันนี้แหละขายดีลูกค้าประจำสั่งกันตลอด
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคุณพี่รุ่นนี้ ถ้าคุณพี่ซื้อเกรดถูกกว่านี้มันก็จะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็จะเยอะตามลำดับนะคะ บอกตรงๆเนาะคุณพี่เรามีนี่ด้วยนะช่อง
อืม
TikTok วันนี้ว่าจะไปเต้นฝั่งนู้นสักหน่อยหูยไม่ได้พี่
<laughs> วันนี้เกี่ยวเกี่ยวองศาวะเนี่ยวันนี้
โอ้โหเกือบเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบเรียกรถฟอ
เกือบเรียกรถเกือบเรียกรถละ
เออรถพยาบาลเกือบเข้าแต่เมื่อกี้รีวิวที่นู่นอ่ะ
นึกว่าจะเป็นลม เดี๋ยวว่าจะติดแอร์อยู่
ถูกรวยเนาะ
<laughs>
เราเราจะทำสตูดิโอร้อยไร่เอาไว้รีวิว
เออ คนรวยนี่คุยกับคนรวยนี่มันทำเป็นเล่นนะ ติดแอร์เลยนะ
โอ้ยสตูดิโอฉากหลัง สี่จี
เออ
ไงเธอ
เออ อุ้ย
อะไรอ่ะ
บ้า สี่จี
เออ สี่จี เลย
<laughs> ดูดิน่ารักไหม ลูกค้าใครจะเอาเอาเลย
สวัสดีค่ะ โอ้ลูกค้าเข้ามาเยอะเลยวันนี้ ปกติลูกค้าดูไม่กี่คนนะคะวันนี้เยอะเลย
ใครจะเอารีบนะ รุ่นนี้เหลือสิบกว่าลูกแล้วมั้ง หรือว่า
เท่าไหร่เลยสิบกว่าเนาะ
ยังเอามาไม่หมด
สิบกว่า
สิบกว่าลูกเองนะคะ เราแบบว่า ช่วงนี้เราก็อยาก หาอะไรมาให้
ให้เหมาะสมกับหน้า
เหมาะสมกับ <laughs> ฤดู
อากาศแบบนี้พี่
<laughs> นี่ป้ายห้อย
ป้ายห้อย
เนี่ยอันนี้แปดแปดเหรียญใช่ป่ะ
เออแปดคูณสามสิบห้าไปจ้ะ อุ้ย
กี่บาทวะเนี่ย
รถเท่จังเลยอ่ะ
แปดสามสองสามร้อย
ใครรับรีวิวนะจ๊ะพี่จ๋าส่งฟรีนะจ๊ะ อุ้ยลมเย็นหน่อยแล้ววันนี้
ลูกค้าเหรอ ลูกค้าเหรอ
ไม่รู้ลูกค้าเราหรือลูกค้าเขา
อืม เนี่ยลูกค้าผ้านิ่มๆบางๆผ้าใส่เย็นๆนะคะแล้วก็สะอาดสะอาดแบบเนี้ย พี่เอาไปขายสิสามเก้าสามตัวร้อยเนาะ
อืมอุ้ยเก็บเงินไม่ทันเลยนะสามเก้าสามตัวร้อย
โอ้ยต้นทุน ต้นทุน สิบบาทเอง
ราคาสองพันเก้าร้อย บาทจ้ะคุณพี่จ๋าส่งฟรีนะสำหรับกระสอบรีวิวลูกนี้เลยได้ทุกตัวอุ้ยปักปักน่ารักจังเลยจ้า
ตัวนี้ ตัวนี้น่า น่ารักมาก พี่เอาไปกองเนี่ย
คนแย่งกันหัวแตก
โอ้โหคนนี้แย่งกันเลยเออ
อย่าลืมเอาแอนตาซินไปด้วยไซส์ไหนคะอวบคุณพี่
อุ้ยเธอน่ารักมาก
L ถึงประมาณ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เลย
นก ไข่มุก <laughs> คือ
ไข่มุกอันดามัน
อย่าง
ยืดสาวอวบจ้ะ
อย่างสมมติเนี่ยมันมันจะต้นเดือนแล้วอ่ะเนาะเอาไปกองเลยพี่
เออ อุ้ยแย่งกันเนาะ
สามเก้าสามตัวร้อยคนใครอยู่ใกล้ๆแบบ
พี่ใช่จริงๆสมมุติว่าสามตัวร้อยเราก็ต้องเลือกสามตัวแล้วใช่ป่ะ
ตลาดอ่ะเออ ใช่คนเนี่ยชอบซื้อสามตัว
มันง่ายอ่ะ ต้นทุนประมาณสิบบาทอ่ะค่ะ
ขายง่ายกำไรด
เสื้อยื
ี
ดเสื้อไซส์เล็กมีเป็นเสื้อคละไซส์ค่ะ
นี่เป็น
เสื้อคละไซส์พี่ลีลาป้ายซิมบ้า
อุ้ยเหลือสิบกว่าลูกเหมือนกันละซิมบ้าจะหมดแล้วเหมือนกันนะ
พี่ลีลาซิมบ้า เดี๋ยวส่งรีวิวให้คุณพี่ถ้าคุณพี่อยากชมน้องจะส่งให้
แต่อันเนี้ยพี่มันก็ไม่ใช่เป็นไซส์แบบโอเวอร์มากนะ
มันอวบ
มันกำลังดีไซส์กำลังดีใช่
มันเริ่ม L ขึ้น
มันไม่ได้เป็นแบบไซส์โอเวอร์คือไซส์หนูอะพี่หนูก็ใส่ประมาณเนี้ย
ฮะ
L X L อะ
สนใจคลาสไซส์เดี๋ยวทักแชทยินดีเลยค่ะพี่ลีลาจ๋า
ฮะ เอาไปลองสักลูกหนึ่งเผื่อถูกใจเผื่อติดใจ
ติดใจ
ติดใจจะได้แบบ
เหมายกล็อตเลยแม่พี่ลีลา พี่ลีลานี่จัดหนักจัดเต็มเอาเงินไปไว้ไหนหมดเนาะคุณพี่
จริงๆมันสวย มันสวยนะมันขายง่าย
รุ่นเนี้ยสองพันเก้าถ้าพี่ลีลาเอาอะใครให้ราคาพิเศษ
ดูสิ มีอยู่สิบกว่าลูกเองคุณพี่หมดแล้ว
จริงเอาพี่ลีลารีวิวไปก่อนเลยไหมล่ะ ขายเก่งเนาะ
ไม่ คือจะบอกว่ามันมันมันไม่ได้โอเวอร์มากถึงขั้นแบบ ขายแบบยากอะพี่
พี่พรพัฒน์รับค่ะได้เลยจ้ากราบขอบคุณมากเลยนะคะ
อ้าว อ๋อลูกค้าแก๊ปจ้า
โอ้โห เบลเลอร์บัตเทอร์
จริงชอบมีลูกค้าถามมันโอเวอร์ไหม
ฮะ อะไร ค่ะ
เนี่ยลูกค้ามาซื้อสเวตเตอร์คอกลมเหรอ
ป้ายเหลืองสามพันห้าแล้วก็ป้ายอื่นสามพันเจ็ด
ลูกค้า
เขียวซิมบ้าสามเจ็ดฉันบอกเห็นแล้วเห็นไหมว่าสเวตเตอร์ฉันขายได้
อืมลูก ลูกค้ามาซื้อสเวตเตอร์หน้าโกดัง
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
ยอมละ
พรุ่งนี้ฉันจะรีวิวสเวตเตอร์ hood ฉันบอกเลย
เออเด้งดึงดังปะล่ะ ผ้าสดผ้าสะอาดผ้านิ่มผ้าเด้งผ้าบาง
มาเลยจ้า อยากขา
ต้องเล่นรุ่นนี้
ย
<laughs>
ตอนนี้ลูกค้าก็เยอะอยู่นะตอนนี้ลูกค้าเริ่มหอไปแล้ว
ลูกค้าจะบอกเลยนะหน้าหนาวนะสเวตเตอร์มีประมาณสี่ห้าพันลูก
ยืนหนึ่ง ไม่พอขายฉันบอกเลยยืนหนึ่ง
ใช่ตอนนี้เธอซื้อไว้กี่พันลูกละ
หลายพันแล้ว
ซื้อเก็บไว้แล้วนะหลายพันลูกแล้วลูกค้าสเวตเตอร์นะ หนาวปุ๊บสั่งกันเลยนะ
เออเอาสิหน้าหนาวคิดถึงสเวตเตอร์
แชป <laughs>
อะไรอะพูดอะไรเนี่ย
นี่
คิดถึงสเวตเตอร์คิดถึงโกดังสายสองนะคะ
ใช่เพราะว่าแบบเยอะมากเลยจริงๆไม่รู้จะทำไงมันเยอะ
ดังมาก ดังแบบเปรี้ยงป้างเลยนะโกดังเราอะ โคตรขี้อวดจริงใครเนี่ย
<laughs> มาอีกเรื่องเรื่องมันมีของเยอะต้องพูดไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
ต้องพูดไว้ก่อนมันเยอะ
คนอะไรวะแม่งโคตรขี้อวด
มันมีเยอะไง ลูกค้าช่วยหนูซื้อหน่อยนะ แต่ไม่มีเงิน ไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้มีคนเหมาแล้วเดี๋ยวจะไปเต้น TikTok ก่อนหัดเต้น TikTok ขอบคุณลูกค้าค่ะ
ก็เอาคลิปนั้นไง
อย่าว่าแต่เต้นเลยพี่ขนาดร้องฮึมอ่ะยังไม่ตรงจังหวะเลย
คลิปไม่นี่ไง
ทำเพลงอ่ะหนูยังเพี้ยนเลยอ่ะ
ไม่ใช่คลิป
เออ
คลิปตัวนี่ไง ที่เราทำกันอะตัวรีเมอร์อะ
ไออายเหรออุ้ยมองหน้ากันติดเลยนะลูกค้ากับฉันเนี่ย
เออไอ นี่คือตัวไออะ อ้าวใครจะเอารุ่นนี้มีอยู่แค่ประมาณสิบ สิบห้าถึงไหมสิบห้าน่าจะได้อยู่เนาะ ทักแชทมานะจ๊ะ
แชทมาจ้าเด้งมาเด้งมา
โอนปุ๊บส่งปั๊บเลยจ้าโอ้โหดูสิ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บส่งไปเลย พี่รีบสั่งเร็ว ออเดอร์วันนี้เงียบจังเลย
<laughs> เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรนะ อุ้ยดูดิ เสื้อยืดแบบเนี้ยพี่เขาขายกันร้อยเก้าสิบนั่นเนี่ยแบบเนี้ย มือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งอ่ะ
ผ้าดีเนาะ
เรามือสองเราก็ขายห้า เฮ้ยห้าสิบบาทก็
วันนี้มีลูกค้ามาโกดังยังวะ
หื
มีลูกค้ามีมาหน้าโกดังบ้างยังวะ
มาตั้งแต่เช้าแล้วไงเธอจะไปอยู่ไหนมา มัวหลับไง
เช้า
มัวนอนหลับอยู่ไง
โอ้หลับเยอะไปหน่อย
มัวนอนอยู่ไงไม่รู้เรื่อง เธอดูเธอดูในไลน์กลุ่มดิ
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ไม่อ่านไลน์กลุ่มใช่ไหม
ที่มาของคำว่าไม่อ่านไลน์กลุ่ม
เออแต่เช้าแล้วเธอดูสิ
โอ้โหเชิ้ตจิงโจ้ขายสองเลยเหรอ
เชิ้ตอะไรเชิ้ตจิงโจ้
นี่ไง
น้องเอาห้าลูก
เอาห้าเหรอ
อืมโอนมาอีกสามแล้ว
โอ้โหขายดีจังเลยอะ
น้องบอกของสวยมากเปิดมาตะลึง
ไม่ตะลึงได้ไงล่ะก็มันเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะ
ใช่ตะลึงน้องบอกตะลึงเอาอีกค่ะ เฮ้ยจะหาว่าโกหก
น้องนี่สุดยอดเลยนะ
นี่โอ้โหลูกค้าป้ายห้อยใหม่ไม่ใหม่ลองดู
ลูกป้าบางแคป่ะวะเนี่ย
ใช่ เธอเข้าแชทเขาดิเธอเข้าข้อความเขาดิ จะหาว่าโกหก มัวแต่หลับจริงๆนะมึงนี่นะ
หลับเยอะเลยพี่ไหม
งานการไม่ทำมานอนนะ
เออ สปอร์ตบาร์ขายไปยัง
เดี๋ยวก่อน โอ้โหเธอ เธอจะขายอะไรวันนี้ก็มาอีก
ไม่น้องคนนี้ถามไง
เฮ้ยเราลงของเมื่อวานปะวะ
ส้มขายไปยัง
ส้มขายแล้ว มาเมื่อวานอ่ะป้ายฟ้าก็มาอีกสามสี่ลูกหนึ่ง เนี่ยลูกค้าน่ารักไหมล่ะ
อุ้ยปากปาก อุ้ยตอบแชทไม่ทันแล้วเนี่ย
ลูกค้าจ๋าตอนนี้ของเข้ารัวมากพรุ่งนี้เราก็มีของมาลงใหม่กันอีกเช่นเคย อุ้ยลายเสือจ้ะ ติดตามกันไว้ดีๆนะคะ
ไม่พักค่ะ
ช่วยซื้อหน่อยนะพี่นะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยตอบแชท
ไม่
ประมาณกี่ตัว
บอกว่า
สี่สิบห้าโลพี่สองร้อยแปดสิบตัวบวกลบสกินนี่มาไหม
นี่ ป้ายห้อยอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะคะพรุ่งนี้ว่ามีมาหรือเปล่าพี่ดีเหรอ ไม่รู้ได้มาเปล่าอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
อุ้ย พี่งานดีงานรอดอ่ะโอ๊ยเดี๋ยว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  ไอพี่ไอนี่ลูกค้าประจำบอกว่าจะเข้ามาเอา
เอาอะไรอ่ะ
เนี่ย วันไหนวะ เดี๋ยวต้องเก็บหน่อยเก็บไว้ให้เผื่อเขาหน่อยนะ คนนี้เขาขายประจำขายมานานละ สองปีสามปีแล้วขายแต่รุ่นนี้แหละ
โอ้โหมันไงล่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเข้ามาเอา วันไหนวะ วันไหนวะ จำไม่ได้แล้วว่านัดกันอยู่ กลัวขายหมดไม่ใช่อะไร
บอกลูกค้ารีบสั่งเร็ว
สเวตเตอร์คอกลม พี่คิดดูดิผ้ามันบางเนี่ยมันได้จำนวนเยอะเนี่ย
อือหือ
เออผ้ามันนิ่มผ้ามันบาง โอ้เจ้านี่มาว่ะ
เสื้อยืด อ่ะนี่ไปกัน เสื้อยืด sport bra มีจ้าคุณพี่ทักมาเลย
ขอเวลานอก
โอ้โหน่ารักจริงๆลูกค้า จะหมดยัง <coughs> sport bra มีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณพี่ ใครสนใจนะพี่สั่งได้เลยนะคะ
เขียวสามเจ็ดนะ
อืมใช่ อุ้ยดูดิผ้าแบบผ้าใหม่จนเงาเลยอะ เอเท่าไหร่ อะไรอะคุณพี่ งานอะไรเอ่ยคุณพี่เท่าไหร่ถ้ารุ่นเนี้ยเสื้อสาวอวบนะคะเสื้อยืดสาวอวบนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเป็นงานเบอร์หนึ่งค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทลื้อมาเลยลื้อมาเลยเลย
สวยอยู่แล้วนะคะรุ่นนี้เราขายกันมาสองปียัง
นานนมสองปีได้
อุ้ย สองปีแล้วเนาะ
น่าจะเลยแล้วแหละ
เออเออ
ว่านี่เลยโควิด
ใครยังไม่เคยลองนะคะแนะนำเลย ช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ยพี่
จัดได้จัดได้
โอ้เสื้อตัวนี้ตอบโจทย์เลย
อุ้ยน่ารักปักปักคอ จริงๆที่หน้านี้เอาไปขายเหอะร้อนมาก
อืม
ลูกค้าแบบลุมแน่นอนจ้ะ
ใช่
อุ้ยโปโล
อุ้ยโปโลอย่างสวยเลย
ใช่ปะตัวเบลเลอร์เลยสวยจัง
อย่างสมมติแบบ เนาะอย่างที่บอกกันเนาะสามตัวร้อยอ่ะพี่
แย่งกันพี่ต้องเอาแพง
ลูกค้าจะไปไหนอ่ะต้นทุนสิบบาท
ลื้อมาเลยเลย ไม่ต้องเอาหมดละ แค่นี้ก็จะหมดละ
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
เออเดี๋ยว หมดเวลาละ
คะเดี๋ยวขออนุญาตรัวให้ก่อนนะ
รัวเลยจ้ะพี่จ๋า
เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหมด
เขาขอ ทอนร้อยหนึ่ง
เออ
อ่าเพราะว่าเขาจะเอาเงินสดร้อย
อ่ะ
อุ้ยน่ารักว่ะ
อุ้ยมัดย้อม
ใหม่ผ้าดูดิสะอาดจริง โอ้ยน่ารักฉันชอบอะไรที่เป็นลายแบบนี้จริงเลย
ใครจะสั่งนะพี่ช่วงนี้ใครไม่รู้ขายอะไรนะคะเอาเสื้อยืดไปลงตลาดเลย ปลายเดือนแล้ว อุ้ยวันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เว้ยบางคนสั่งไปอ่ะ พอดีแหละได้ขาย
ต้นเดือน
ต้นเดือนพอดีไปบางคนรีดไงบางคนอาจจะเอาไปซัก
เอามาเดี๋ยวเอาป้ายให้ลูกค้าแคปเลย
เอาไปรีด ก็ได้ขายต้นเดือนพอดีแหละพี่อ่ะสั่งกันเลย่นะ
ใช อุ้ยมิกกี้เมาส์น่ารักอ่ะ
เอาไปเอาไป
เอามาให้ลูกค้าแคปเลยจ้าคุณพี่ ใครสนใจนะคะเสื้อยืดสาวอวบเกรด A สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้าแคปหน้าจอสั่งทาง inbox ได้เลยนะคะ